สวัสดีพบกับคุณครู5นิ้วอีกแล้วนะครับในติวเข้มเรื่องสัตว์นะครับป.6 เข้าม.1 วันนี้เปิดมาดูหน้าที่14ต่อเลยเร็ว หน้า14ว่ายังไงนะครับยังคงเป็นโจทย์ข้อสอบโอเน็ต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 อยู่เลยนะครับ พวกข้อสอบวิทยาศาสตร์เนี่ยบางทีลูกไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ยิ่งเป็นตารางอะไรพวกนี้ครับลูกก็ต้องอ่านตารางให้ดีนะครับเพียงแต่ว่าบางทีในแต่ละ choice เนี่ยมันมีจุดสำคัญให้เราสังเกต นะครับเช่นข้อนี้เนี่ยเขาถามว่าจากตารางกลุ่มที่2กลุ่มที่2คือกลุ่มเนี้ย ฮะกลุ่มที่2เป็นสัตว์ในข้อใด นะครับเป็นสัตว์ในข้อใด ทีนี้ลูกมาดูกลุ่มที่1ก่อนก็ตัวทีกลุ่มที่สังเกตง่ายๆคือกลุ่มที่5ก่อน กลุ่มที่5นี่สัตว์เลือดอุ่น นะครับกลุ่มที่4ก็สัตว์เลือดอุ่นใช่ไหม ซึ่งสัตว์เลือดอุ่นจะมีอยู่2กลุ่มมีอะไรจำได้ไหม มีสัตว์ปีกกับเลี้ยงลูกด้วยนมจำได้ใช่ไหมสัตว์เลือดอุ่นเขียนหน่อยนะครับ ถ้าสัตว์เลือดอุ่นเนี่ย สัตว์เลือดอุ่นนะ ก็จะเป็นพวกสัตว์ปีก หรือไม่ก็เลี้ยงลูกด้วยนมรอรอดอนอ ตัวย่อจุดโอเคไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นสัตว์ปีกเนี่ยมันจะออกลูกเป็นไข่เลี้ยงลูกด้วยนมก็มีทั้งออกลูกเป็นไข่และออกลูกเป็นตัวใช่ไหม นะครับทีนี้ลูกมาดูเลือดอุ่นหายใจด้วยปอดปฏิสนธิภายในออกลูกเป็นไข่ครับ อันนี้ออกลูกเป็นตัวก็ได้ไข่ก็ได้แสดงว่าไอ้พวกนี้ครับพวกนี้ เนี่ยออกลูกตัวก็ได้ไข่ก็ได้เนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยอะไรเลี้ยงลูกด้วยนมนะครับแต่เขาไม่ได้ถามนะแต่ครูแบ็คหมายความว่าลูกจะต้องรู้ทุกอันแค่นั้นเองสัตว์เลือดเย็นหายใจด้วยเหงือก ออกลูกเป็นไข่ออกลูกเป็นตัวปฏิสนธิภายนอกนี่ใคร ปลาแน่นอนถูกไหมครับ ปลอสระอาปลาแน่นอนถูกไหมฮะ สัตว์เลือดเย็น หายใจด้วยปอดปฏิสนธิภายในออกลูกเป็นไข่ถ้าหายใจด้วยปอดเนี่ยจะเป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับ เลื้อยคลาน นะครับเลื้อยคลาน โอเคไหม สัตว์เลือดเย็น นะครับ อันนี้เหงือกก็ได้ปอดก็ได้บางครั้งผิวหนังก็ได้นี่นะครับจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำถูกไหมฮะ ครึ่งบก เขียนแค่นี้ก็พอเป็นที่รู้กัน นะครับ ต่อไปนี่ก็สัตว์ปีกใช่ไหมอันนี้คือสัตว์ปีกสัตว์เลือดอุ่นออกลูกเป็นไข่หายใจด้วยปอดสัตว์เลือดอุ่นออกลูกเป็นตัวก็ได้ไข่ก็ได้หายใจด้วยปอดนี่คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รอรอดอนอ นะครับข้อนี้เขาถามว่าข้อไหนเป็นกลุ่มที่2กลุ่มที่2คือครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับครึ่งบกครึ่งน้ำก็ตอบข้อ4ข้อ4นะครับส่วนไอ้แย้เต่าตุ๊กแกพวกนี้คือสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ต่อมาครับข้อ13นะครับ สังเกตดูนะครับว่า A เนี่ยมันเปลี่ยนจากไข่เป็นตัวอ่อนเป็นตัวเต็มวัยใช่ไหม มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างจากไข่จากตัวอ่อนเป็นตัวเต็มวัยมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างพวกนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับ แสดงว่าสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเนี่ยคือ A นะครับก็คือตอบข้อ1ครับ เพราะยุงและผีเสื้อเนี่ยคือเปลี่ยนแปลงรูปร่าง นะครับตอบข้อ A นะครับแต่ข้อนี้โจทย์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะครับมันยังคลุมเครืออยู่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับข้อสอบเขาเฉลยข้อ A ว่าเหมาะสมที่สุดกับยุงและผีเสื้อก็คือ4ขั้น ครับพวกนี้คือ4ขั้น ก็คือตัวอ่อนกับตัวเต็มวัยหน้าตาไม่เหมือนกันก็คือยุงกับผีเสื้อเนี่ยครับ ต่อมาครับ ข้อ14ครับข้อ14นี้ต้องวิเคราะห์จากข้อมูลที่เขาให้มานะครับ ไส้เดือนฝอยเป็นศัตรูตามธรรมชาติของแมลงหวี่ เกษตรกรจึงใช้ไส้เดือนฝอยในการกำจัดแมลงหวี่อ๋อเอาไส้เดือนฝอยไปฆ่าแมลงหวี่ครับชู นี่ กำจัดก็คือฆ่าเลยนะครับ ในระยะที่เป็นตัวอ่อนอ๋อฆ่าแมงหวี่ตอนเป็นเบบีนะครับ เขากำหนดให้วัฏจักรของแมลงหวี่เป็นดังภาพนี่คือวัฏจักรแมลงหวี่นะ แล้วตอนที่เป็นตัวอ่อนเนี่ยตรงนี้จะโดนฆ่าโดยเนี่ยตรงนี้จะโดนฆ่าเขียนไหมครับ โดนฆ่า ตอนเป็นตัวอ่อนจะโดนฆ่าโดยไส้เดือนโอเคไหมครับ ที่โจทย์ถามว่าเกษตรกรควรจะเริ่มใช้ไส้เดือนเมื่อไหร่ครับ เมื่อไหร่ครับก็ต้องเมื่อเป็นตัวอ่อนแล้วถูกไหมครับเมื่อเป็นตัวอ่อนแล้วก็คือหลังจากวางไข่ไปแล้ว5วันเพราะจากนี้มานี้แค่4วันเองเห็นไหม แต่มันจะโดนฆ่าเมื่อเป็นตัวอ่อนเห็นไหมเนี่ยจะโดนฆ่าเมื่อเป็นตัวอ่อน แสดงว่าต้องรอวันที่5ถึงจะเริ่มได้ถ้าวันที่11มันก็ไม่ได้ละมันก็เลยการเป็นตัวอ่อนไปละ นะครับก็เลยตอบ5วัน นะครับถ้าให้ดีก็ต้องตอบว่าตั้งแต่วันที่5ถ้าเป็น7วันจะเป็นดักแด้ใช่ไหมแสดงว่า ควรจะ5ถึงเท่าไหร่ ถึง10วัน5ถึง10วันนะครับแต่ถ้าถามว่าเริ่มเมื่อไหร่ก็ต้องเริ่มวันที่5นะครับ โอเคนะเพราะมันเริ่มเป็นตัวอ่อนตอนวันที่5ต่อไปดูหน้า15ครับตรงนี้ผ่านนะ หน้า15ว่าอย่างไรเอ่ยการศึกษาลักษณะภายในและภายนอก ของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง4ชนิด นะครับก็เห็นกันชัดๆเลยครับปอดและผิวหนังนี่ชัดเลยครับ หายใจด้วยปอดและผิวหนังขีดเส้นใต้หายใจด้วยปอดและผิวหนังผิวหนังนี่ชัดเลยฮะครึ่งบกครึ่งน้ำ นะครับ หายใจด้วยปอดออกลูกเป็นตัว ผิวหนังปกคลุมเรียบ นะครับอันนี้ก็ใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นเลี้ยงลูกด้วยนมถูกไหมครับแต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนี่ออกลูกเป็นตัวก็ได้ไข่ก็ได้นะจริงๆไข่ก็ได้นะครับ มีอยู่ตัวหนึ่งคือตุ่นปากเป็ดใช่ไหมครับออกลูกเป็นไข่ หายใจด้วยปอดเป็น นะครับการออกลูกเป็นไข่มีเปลือกแข็งหุ้มแล้วก็เป็นสัตว์ที่มีเกล็ดอันนี้ก็ชัดอยู่แล้วก็คืองูถูกไหมสัตว์เลื้อยคลาน หายใจด้วยเหงือกไม่ต้องคิดแล้วครับปลาแน่นอน ถูกไหมครับ อันนี้คือแต่ว่าเขาบอกว่าออกลูกเป็นตัว ออกลูกเป็นตัวปลาแต่ก็มีนะปลาออกลูกเป็นตัวก็มีเป็นไข่ก็มีนะครับ โรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อร้ายแรงมักพบในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอาขีดเส้นใต้ครับเขาถามว่าข้อไหนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับโคตรง่ายนะครับตอบข้อ B โอเคไหมครับตอบข้อ B นะ โอเค อันนี้ก็เขียนว่าจบคลิป50อะไรครับ54ก็คือข้อสอบ O-NET นะครับจบคลิป54ข้อสอบ O-NET นะครับ โอเคครับสวัสดีเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปต่อไป